สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชม ช่อง YouTube แอดทรนักคำนวณอยู่ในขณะนี้ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาสมาชิกนะครับมาคำนวณสูตร วิ่งล่างตัวเดียวเน้นๆให้สมาชิกได้รับชมกัน เป็นสูตรใหม่ลงให้งวดนี้เป็นงวดแรกนะครับ ก็คำนวณเพื่อให้สมาชิกไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ล่างตัวเดียวฮะ สูตรใหม่ แล้วก็มา ตามกันต่อด้วยวิ่งล่างรอลุ้น สองตัวมาหนึ่งตัวเป็นสูตรใหม่เหมือนกันนะ อันนี้จะเป็นเลข เด่นล่างนะครับอันนี้คือคือสูตรนะฮะสองตัว อันนี้ผลออกนะฮะสูตรวิ่งล่างสองตัวมาหนึ่งตัวอันนี้สูตร เด่นล่างตัวเดียว เน้นๆนะครับสองสูตรนี้มันจะชนกันแค่ตัวเดียวนะครับ ส่วนจะชนกันตัวไหน ก็ฝากสมาชิกติดตามให้มันจบเดี๋ยวผมจะมีวิธีคิด ผมมีวิธีทำให้สมาชิกได้รับชมกันเหมือนเดิมนะฮะ <coughs> อย่าลืมนะฮะวิ่งล่างสองสูตรในคลิปนี้ อ่ะก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันนะครับ ยังไงผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับ ช่องแอดทร นักคำนวณฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเพื่อที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆนะครับที่ผมจะลงต่อไปด้วยนะครับ เอามาฟังคำเตือนทางช่องกัน คำเตือนนะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางนะครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น นะครับไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ทุกๆข้อมูลนะครับให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมนะทุกๆข้อมูลนะครับผมคำนวณคิดคำนวณสูตรมาเพื่อเป็นแนวทางให้สมาชิกแยกแยะวิเคราะห์ด้วยตัวท่านเองถูกผิดกราบขอโทษขออภัยนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูสูตรวิ่งล่างรอลุ้นนะครับสองตัวมาหนึ่งตัวกันก่อนนะครับ อ่ะเดี๋ยวล่างสองตัวมาหนึ่งตัวนะครับมาได้ทุกหลักนะครับงวดแรกสูตรได้หกกับเจ็ดนะครับพวกเราหกเจ็ด <coughs> ใช่ไหมฮะสมาชิก พวกเราหกเจ็ดเลย ไม่น่าจะใช่นะพวกเราหกเจ็ดโอ้ผิดจริงๆด้วย <coughs> โทษทีนะสมาชิกนะ ผมว่าทำแมงทำแมงเลขมันมีหกเจ็ดเด้อมันออกหกเจ็ดเด้อโทษทีนะฮะเขียนผิดฮะเป็นหกหนึ่งนะมันออกหกหนึ่ง สมาชิกนะมันออกหกหนึ่ง <coughs> มันออกหกหนึ่งนะสมาชิกนะเลขหกฮะ เข้ามาที่หลักสิบ เลขหกก็มาที่หลักสิบ <coughs> ถูกงวดที่หนึ่งครับ งวดที่สองฮะสูตรได้แปดกับเก้าก็ดอกศูนย์เก้าครับ เก้า มาที่หลักหน่วยล่าง ถูกงวดที่สองอันนี้ถูกงวดแรกครับ งวดที่สามฮะสูตรได้สองกับสามก็ดอกสี่สาม สามก็มาที่หลักหน่วยล่าง ถูกงวดที่สามนะ อ่ะ อันนี้เลขหนึ่งนะครับ เลขหนึ่งเลขหนึ่งไปเขียนเลขเจ็ดเฉยเลย หกหนึ่งมันออกนะ หกหนึ่ง อ่า มาร์กสีไว้สักหน่อยนะครับ เอามาต่อกันงวดที่สี่ ครับ งวดที่สี่สูตรได้แปดกับเก้าก็ดอกเจ็ดเก้าครับเก้าก็มาที่หลัก หน่วยล่าง ถูกเป็นงวดที่สี่ สูตรใหม่นะสมาชิกนะเป็นสูตรใหม่พิจารณานะ งวดต่อมาสูตรได้เจ็ดกับแปดก็ดอกเจ็ดแปด อ่ะงวดนี้มาทั้งเจ็ดทั้งแปดเลยนะครับมาครบ ถูกงวดที่ ห้านะถูกงวดที่ห้างวดที่ผ่านมาสูตรได้แปดกับเก้านะครับพอออกเก้าศูนย์เก้ามาที่ หลักสิบล่าง ครับ ถูกฮะ อ่ะงวดที่จะถึงนี้ได้เลขตัวไหนนี่ครับวิธีทำง่ายๆเลยแคปสูตรไว้ใครที่ชื่นชอบวิธีคิดวิธีทำนะครับ วิธีทำนำหลักหน่วยบนหนึ่งครั้งนะครับมาบวกหลักสิบสามตัวท้ายครั้งที่สองหนึ่งครั้งบวกหลักหน่วยสามตัวท้ายครั้งที่สองอีกหนึ่งครั้ง บวกกันได้เท่าไหร่บวกหนึ่งคงที่นะครับเอาบวกกันดูฮะหนึ่งบวกสี่ลงท้ายเลขห้า นะครับ ห้าบวกเจ็ดลงท้ายเลขสอง สองบวกหนึ่ง ลงท้ายด้วยเลขสามมาตำแหน่งแรกสามบวกเพิ่มไปหนึ่งแต้มก็จะได้เลขสี่ เอางวดนี้วิ่งล่างตัวเดียวเอ้ยวิ่งล่างสองตัว มาหนึ่งตัวได้สามกับสี่ พิจารณาฮะสามกับสี่ จะมาไหม สามกับสี่ ลงให้งวดประจำวันที่ หกทับสี่ทับหกหกอ่ะรอลุ้นกันตามปกติจะมาไม่วิ่งล่างสองตัวมาหนึ่งตัว อ่ะมาต่อกับ <coughs> มาต่อกับสูตร มันจะไปชนฮะชนสูตรที่สอง ในคลิปนี้อยู่นะระหว่างสามกับสี่อ่ะ ไปดูสูตรที่สองกันในคลิปนี้นะครับ อันนี้ก็คือสูตรที่สองในคลิปนี้นะครับวิ่งล่างตัวเดียวเน้นๆนะฮะ วิ่งล่างตัวเดียวเน้นๆ มาดูฮะงวดแรกนะครับ งวดแรกสูตรได้เลขหกพอดอกหกเจ็ดนะครับหกฮะ ที่หลักสิบบทถูกเป็นงวดที่หนึ่งครับ งวดที่สองสูตรได้เลขเก้าตัวเดียวพอดอกศูนย์เก้านะครับ เก้า ก็มาที่หลักหน่วยถูกเป็นงวดที่สอง งวดที่สามฮะสูตรได้เลขสี่ตัวเดียวพอดอกสี่สาม สี่ นะครับก็มาที่ หลักสิบล่าง อันนี้วิ่งล่างตัวเดียวนะครับ ต่อมางวดที่สี่ฮะสูตรวิ่งล่างตัวเดียวเลขเจ็ดฮะ มันออกเจ็ดเก้า เจ็ด ก็มาที่หลัก สิบล่าง มาได้ทุกหลักนะครับวิ่งล่าง ตัวเดียว งวดต่อมาฮะสูตรได้เลขแปดตัวเดียวพอดอกเจ็ดแปดนะครับ แปด มาที่ หลักหน่วยล่างนะครับอ่ะงวดที่ผ่านมานะครับสมาชิกนะงวดที่ผ่านมาสูตรที่หนึ่งเอ้ย วิ่งล่างตัวเดียวเลขเก้าครับพอดอกเก้า เก้าศูนย์เก้าเข้ามาที่หลัก สิบล่าง งวดที่ผ่านมา อ่ะถูกฮะ เป็นงวดที่หกเราได้ดูหกงวดอ้าวงวดที่จะถึงนี้ได้เลขตัวไหนไปดูวิธีทำกันนะครับ อันนี้ก็คือวิธีทำนะครับ นำหลักแสนหนึ่งครั้ง บวกร้อยสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งบวกร้อยสามตัวหน้าครั้งที่สองหนึ่งครั้งบวกสิบสามตัวหน้าครั้งที่สองหนึ่งครั้ง บวกหน่วยสามตัวท้ายครั้งที่สองอีกสองครั้งบวกกันได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นเลยไม่เอ้ยบวกกันได้เท่าไหร่ก็มาบวกเลขสองคงที่นะมีบวกเลขสองคงที่นะครับ เอาบวกกันดูแปดบวกหนึ่งลงท้ายเลขเก้า เก้าแปด แปดบวกหนึ่งลงท้ายเลขเก้า เก้าบวกแปดลงท้ายเลขเจ็ด เจ็ดบวกศูนย์ก็ได้เจ็ดเจ็ดบวกเจ็ดลงท้ายเลขสี่สี่บวกเจ็ดลงท้ายเลขหนึ่ง หนึ่งบวกสองคงที่ลงท้ายด้วยเลขสาม วันนี้วิ่งล่างตัวเดียวได้เลขสามฮะชนกันสองสูตรเลยนะสมาชิกนะอ่ะ พิจารณาเอาใครชอบนะครับ ใครชอบพิจารณาเอาเด้อนะครับหมายเลขสามฮะงวดนี้จะมาหมายเลขสาม วิ่งล่าง ตัวเดียว งวดประจำวันที่ สิบหกทับสี่ทับหกเจ็ดอ่ะสองสูตรนี้ นะชนกันที่เลขสาม อ่ะสองสูตรชนกันที่เลขสามที่วิ่งล่าง นะครับ ทดลองคือเลขสี่อ่ะ เฮงๆปังๆฮะใครชอบเลขสามจัดไปใครไม่ชอบมองผ่านขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตามขอบคุณครับ